สวัสดีมนุษย์โลกทั้งหลาย นะฮะ ออิสระได้สัมผัสถึงความไม่มีอะไรเลย และสัมผัสความมีเต็มไปหมด นะฮะ ความไม่มีไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะฮะ มันแค่รับรู้อะไรบางอย่าง ที่ไร้ภาษาที่จะมาอธิบาย แต่ก็มีภาษาเต็มไปหมด นะฮะ ทุกอย่างยังเห็นเหมือนเดิม บนโลกใบนี้ เห็นเต็มไปหมด นะฮะ ออิสระหมดวิชาที่จะรู้อะไรอีก นะฮะ อวิชชาก็ไม่มีแม้แต่วิชาก็หมด นะไม่มีอะไร ที่จะต้องเรียนรู้อีก นะฮะ ไม่มีอะไร ที่จะให้ไปเกิดอีก ในภพภูมินั้น นะครับ ไม่มีจิต ไม่มีคำอธิบาย มีแต่ สิ่งที่พูดออกมา เพียงวาจา นะฮะ พูดเพื่อให้พวกคุณได้ยินประกาศให้โลกรู้ว่า <laughs> คนบนโลกใบนี้ยังหลงกันทั้งนั้น นักธรรมทั้งหลายนักปฏิบัติทั้งหลายยังหลงหลงในความมี หลงในความไม่มีนะฮะ หลงเข้าใจว่าจิตมันว่าง หลงผู้รู้หลงผู้เห็น คิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองสว่าง นะคิดเอาเอง นั่นแหละตัวกิเลส ละเอียด ทางคำสอนหลักธรรมของพุทธเจ้าเรียกว่ามานะทิฏฐิอัตตาตัวตน นะฮะ ผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นนะฮะคือสังโยชน์ เบื้องสูง ซึ่งผู้อยู่ภายใต้อวิชชาหรือวิชานั่นแหละ พวกเราสร้างวิชาขึ้นมาแล้วก็หลงวิชา เราเข้าใจว่าเราทำลายอวิชชาด้วยการรู้ ไม่ใช่ หลงหมดเลย เพราะตอนที่ผมหลุดออกมานะ ผมสร้างวิชาค้นหาเพื่อจะทำลายวิชา สร้างความรู้ขึ้นมาทั้งหมดเลย หาความเป็นพระอรหันต์หาความหลุดพ้น ฝึกสติฝึกสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อมสารพัด หาคำตอบ ทางจิตวิญญาณ วนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้น จนวันหนึ่ง มันเห็นว่าตัวเองหลง ทุกอย่างกลับตาลปัตร พลิกออกไปจากจุดนั้นจุดที่มันหลงนั้น มันเกิดความสว่างไสว นะฮะ เห็นอะไรบางอย่าง ที่มันเกิดความอัศจรรย์ใจนะฮะมันอธิบายเป็นคำพูด ในความรู้สึกนั้นไม่ได้ นะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันตื้นตันปิติ มันหมดคำถาม หมดคำที่จะอธิบาย หมดคำที่จะบอกเล่าอ่ะตรงนั้นอ่ะ มันเห็นแต่ความโง่ความหลง ของตัวเอง และของคนบนโลกใบนี้ ที่หลงปฏิบัติหลงแสวงหา หลงค้นหาหลงนับถือ หลงกราบไหว้บูชาทุกสิ่งทุกอย่าง หลงเรียนรู้หลงฝึกสติฝึกสมาธิ หลงฟังหลวงปู่หลวงตาหลงฟัง หลงกระทำอ่ะหลงเพ่งหลงดูจิตดูกายดูอะไรอ่ะ นะฮะนั่นแหละอวิชชา พวกคุณสร้างวิชาแบบที่ปีอวิชชาครอบงำอยู่ขึ้นมา มันคืออุปทานมันคือกลลวงของอวิชชาทั้งนั้นนะฮะ เพราะคุณคิดว่าคุณปฏิบัติแล้วคุณจะได้วิชาเพื่อจะดับทุกข์ใช่ไหมล่ะไม่มีทางหรอก ในวิชาของคุณมันมีอวิชชาแอบแฝงอยู่ก็คือความโง่เขลาความหลง คนหลงที่กระทำที่จะทำให้มันเกิดการละกิเลสเกิดการหลุดพ้นออกจาก โลภะโทสะโมหะไม่มีมันมีแต่หลงเข้าไปเรื่อยๆหลงเข้าไปเรื่อยๆหลงละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ นะฮะถ้าคุณไม่พลิกออกมา ไม่มีทางผมได้ตรัสรู้เส้นทางนี้ไว้อย่างชัดเจนนะฮะ ทางที่จะพาคนออกหลุดอุดออกจากระบบของความรู้ทั้งหมดเนี่ย ของการเข้าไปกระทำทั้งหมดเนี่ยของเจตนาทั้งหมดของการรักษาทั้งหมดไม่ต้องทำอะไรเลย ผมแค่ชี้ทาง ชี้เส้นทางนั้นนะ ให้คนบนโลกใบนี้ผู้ที่เปิดใจ ผู้ที่ มี ปรารถนาที่จะ พ้นออกจาก ตรงเนี้ยระบบเนี้ย นะฮะ นั่นแหละคือคุณมีวาสนาที่จะได้เจออาจารย์วิทย์ส่วนใครจะไปอยู่จิตว่างๆหรือไปดูจิตดูอะไรเนี่ยก็เชิญนะฮะ เพราะคุณหลงหมดแล้วคุณจะไปสร้างอวิชชาตัวใหม่ที่คุณเชื่อว่ามันเป็นวิชา นะฮะที่เป็นปัญญาไม่ใช่ คุณหลงกันหมดเลยที่กระทำกันทั้งหมดบนโลกใบนี้หลงกันหมดเลย นะฮะ มันเป็นกลลวง นะฮะของอวิชชาทั้งนั้นแหละ มันหลอก ถ้าผมไม่เห็นระบบเนี้ยผมก็ช่วยคนไม่ได้ครับ ก็ผมตรัสรู้เห็นระบบมันทั้งหมดผมถึงรู้ว่าโอ้โหมันเป็นกลลวง ของจิตทั้งนั้นเลย มันหลอกให้เราเกิดมาอวิชชาตัวเนี้ย พาเรามาเกิดแล้วก็พาให้เรารู้จักนู่นรู้จักนี่ ครอบเราไว้ เอากรรมดีกรรมชั่วกุศลกรรมและกุศลกรรมครอบไว้ตลอด พอเราเบื่อหน่ายชีวิตทางโลกเราก็ออกบวชมันก็ครอบเราอีก นะฮะมันไม่ยอมปล่อยฮะ นี่แหละกับดักอวิชชากลลวงทั้งหมดมันหลอกให้เราออกแสวงหาออกปฏิบัติธรรม ออกบวชออกเอาตัวตนไปกระทำออกไปฝึกสติฝึกสมาธิไปรักษาศีลหรือไปฟังพุทธสุทธาพุทธวจนะศึกษาพระไตรปิฎกสารพัดที่มันจะเป็นกลลวง แท้จริงเราหลง บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไร แต่มันมีทุกอย่าง นะฮะ คุณไม่สัมผัสความไม่มีอะไรไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาไม่ได้หรอก เพราะคุณพยายามเรียนรู้ที่จะดับมัน คุณฟังเพื่อจะดับมันฟังเพื่อจะเข้าใจ ขบวนการ ของ สิ่งที่ปรุงแต่ง คุณเอาสิ่งที่จำที่ปรุงแต่งไปเข้าใจสิ่งที่จำที่ปรุงแต่งมันเป็นกลลวงของอวิชชาหมดเลยนะ คุณไม่มีทางที่จะออกจากมันได้ นะครับ คุณจึงออกแสวงหาเชื่อในการฝึกสติฝึกสมาธิการปฏิบัติวิธีการต่างๆนั่นคือเจตนาคือการรักษาเริ่มต้นแห่งกรรมเลย นะเริ่มต้นแห่งความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเลย ในการปฏิบัติทุกการหรือการฟังโน้มเข้าไปฟังจนเกิดความเข้าใจเกิดความสว่าง นั่นคือกับดักกลลวงของอวิชชาทั้งหมดคุณจะหลงเข้าไปในฝ่าย กิเลส นะฮะ หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นหลงเข้าไปเชื่อ หลงเข้าไปรู้ แล้วเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นวิชา ทำคิดว่าตัวเองอ่ะหลุดพ้นจบกิจ เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วไม่ใช่สักอย่าง คุณกำลังโดนหลอก ด้วยอำนาจ กฎของธรรมชาตินี่แหละ มันบังไว้ มันบังความจริงไว้โอเค คลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ